นักท่องเที่ยวนะครับก็เที่ยวชมเก็บภาพความประทับใจแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงต้นฤดูกาลท่องเที่ยวคึกคักทีเดียวครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับที่ข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติพากันมาถ่ายภาพกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนิยมสวมชุดไทยมาถ่ายภาพกันอย่างคึกคักครับ
ขณะที่วัดโลกโมลีค่ะ วัดเก่าแก่อายุกว่า ห้าร้อย ปี ย่านถนนมณีนพรัตน์ในตัวเมืองเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยพากันมาชมความสวยงาม และร่วมเช่าบูชาโคมยี่เป็งหลากสี เขียนชื่อนามสกุลนำไปแขวนไว้หน้าลานพระธาตุเจดีย์เพื่อถวายบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวงสวรรค์ สีสันในช่วงประเพณียี่เป็งค่ะ รวมถึงมีกลุ่มวัยรุ่นพากันมากราบไหว้ขอพร พระนางจิรประภามหาเทวี เทพแห่งความรักของล้านนา บางรายนำดอกไม้มาขอพร หรือบางรายนำไข่ไก่มาแก้บนด้านความรักด้วย